It would be really depressing if that's the truth.
Brothers Mark and Al Dykstra are exploring a location which they think could be the same one described in a 2011 media report about a mysterious cave reported to have contained an estimated 280 gold bars, along with a
Nu tar jag katten.
มีตาอะไรไม่รู้สองตา
number of and a large stash.
ตามนุษย์ต่างดาว มนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า ฮะ เปิดทีวีทำไมไม่เปิดไฟ ทำอะไรอยู่ กินข้าวกินปลาหรือยัง ฮะ โอ๊ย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  โอ๊ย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 หิวยัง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 ครับหิวยัง หิวยัง หิวยังครับหิวยังไม่ออกข้างนอกเลยวันนี้ฮะ ไม่ออกข้างนอกบ่ ไม่อุ้มหรอกไม่อุ้มหรอก ไม่อุ้มหรอกดูข้างหน้าดิดูข้างหน้าดิดูข้างหน้าดิขาวโพลนเลยข้างหน้าน่ะข้างนอกอะข้างนอกอะ ข้างนอกอะ <laughs> เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างอาการ เป็นไงบ้าง เหงาไหมอยู่ตัวเดียวอยู่ตัวเดียวนี่เหงาไหมอยู่ตัวเดียวนี่ ลงมาดีลงมาเอง ไม่อุ้มหรอก ไปไหนไปไหนไปไหน ไม่เปิดไฟเลยนะมืดตื้อ
What he believes is a shipment
เอา
that was sent to Utah
เอา
by Muskegon-based millionaire Charles Hecker and then hidden in a cave
ฮะ
more than a century ago.
ทำอะไร ฮะ ทำอะไรจะทำอะไรต่อหิวยังกินข้าวปะ กินข้าวปะ กินข้าวไหม ข้าวไหม ไม่อุ้มไม่อุ้มหรอกขนร่วง
Look at that. Yeah. Wow. That's quite beautiful. You got something? You see that? Yeah. There's the railroad track. Yeah. Yeah. I'm gonna rotate this view around.